หมูสามตัวหนังสือเด็กสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาแนะนำชุดนี้น่าจะรู้จักกันเกือบทุกบ้านแล้วนะคะ โดยเฉพาะบ้านที่มีลูกชายนะคะด้วยยอดขายเนี่ยของเขาเนี่ยมากกว่าแสนเล่มแล้วเนาะมานานยาวนานมากนะคะ แล้วก็ครองอันดับหนึ่งนะคะ ในใจคุณพ่อคุณแม่นะแต่ชุดที่ทีเด็ดที่สุดของป๋องแป๋งปุ้ยต้องบอกเลยว่าคือชุดนี้นะคะ ที่เป็น original เลยค่ะ คือป๋องแป๋งวัยเยาว์นะคะ มีทั้งหมด4เล่มนะคะ เริ่มจากป๋องแป๋งแปรงฟันนะคะ ป๋องแป๋งไม่ยอมนอนค่ะ ป๋องแป๋งไม่อยากกินนะคะ แล้วก็ป๋องแป๋งแต่งตัว สี่เล่มนี้เป็นปัญหาที่เจอกันทุกบ้านนะคะ แล้วด้านในเนาะเราจะสอนน้องๆนะคะ ผ่านนิทานคำกรตัวละครของป๋องแป๋งแบบนี้นะคะ ลูกสาวก็อ่านได้นะ แต่ถ้าเป็นลูกชายจะอินมากๆเลยนะคะ ป๋องแป๋งแปรงฟันทุกวัน 2 เวลา ตื่นเช้าล้างหน้าและก่อนเข้านอนนะคะ การแปรงฟันในเด็กเนี่ยไม่ง่ายเนาะ <laughs> ใครที่มีลูก คุณแม่จะรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยกว่าจะแบบถกปากเขาออกมา กว่าจะถูฟันแปรงฟันกันได้นะคะ เราก็เลยต้องอ่านนิทานให้น้องฟังกันทุกวันทุกวันนะคะ ว่าเอ้ยดูสิป๋องแป๋งเขา แปรงฟันนะคะ แปรงฟันให้ถูกวิธีแล้วก็มีข้อดีอย่างไรบ้างนะคะ แปรงฟันถูกวิธีตามที่แม่สอน ขนแปรงอ่อนๆ ช่วยฟันแข็งแรงแบบนี้นะคะ ตัวละครเขาก็น่ารักมากเนาะเป็นภาพวาดนะคะ เล่าให้น้องฟังได้เลยว่าป๋องแป๋งเขาทำอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ และที่สำคัญนะคะ ด้านหลังนะของป๋องแป๋งข้อดีที่สุดเลยที่เราชอบก็คือเขาจะมีนะคะ วิธีแปรงฟันให้ด้วยนะคะ เราก็จะคุยกับน้องจริงๆแปรงฟันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ก็ดีมากเลยเล่มนี้นะคะ ชุดนี้ขายดีนะคะ อย่าพลาดเลยนะแฟนๆนะสี่เล่มนี้นะคะ หมูสามตัวหนังสือเด็กนะคะ ขอบคุณค่ะ